ไฮ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำผาแด่นที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ ด้านหลังเนี่ยเป็นวิวสวยงามมากๆ เดี๋ยวให้ดูนะ ตรงนี้เป็นมุมสงบ ดูที่พญานาคแล้วก็พระพุทธรูปนะคะ พระพุทธรูป
สำหรับวัดถ้ำผาแด่นนั้นนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ถ้าเกิดว่าเราจะขึ้นไปชมวัดด้านบนเนี่ย เราจะต้องจอดรถไว้ตรงจุดจอดรถที่เขาจัดไว้ให้ด้านล่าง จากนั้นก็จะมีรถสองแถวพาขึ้นไปข้างบนค่ะ ซึ่งเราจะนั่งคันไหนก็ได้นะคะ แล้วพอขากลับลงมาเราก็นั่งอีกคันหนึ่งกลับมา คันไหนก็ได้เหมือนกันค่ะ ค่ารถโดยสารสองแถวตอนนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะคะ ซึ่ง ยี่สิบ บาทนี่คือไปกลับนะสำหรับใครที่จะมาเราขอบอกไว้ก่อนเลยว่าวัดเนี้ยใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องเผื่อเวลาพอสมควร อย่างน้อยที่สุดก็ครึ่งวันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราคิดว่าจะเดินชิลๆหนึ่งชั่วโมงเนี่ย รับรองว่าเดินได้ไม่หมดแน่นอนค่ะ
อันนี้ถวายตุงสวรรค์แผ่นละ ยี่สิบบาท แล้วก็เขียนชื่อตามสีวันเกิดของตัวเอง แล้วก็มาห้อยแบบนี้ เยอะมาก เยอะมาก นี่ เราเข้าไปดูใกล้ๆ นี่ เห็นไหม เราบริจาคเสร็จแล้ว
ตา
ยี่สิบบาท แล้วเราก็เอาชื่อของเรามาเขียนไว้ตามสีวันเกิดนะ เยอะมาก
ตอนนี้เราจะขึ้นไปชมรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านบนค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องแลกเหรียญตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาไปโยนเสี่ยงทาย สนุกมาก ตามมาเลยค่ะทุกคน ขึ้นไปข้างบนกันเลยและตรงนี้ก็คือรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่ที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเหรียญที่แลกมาไปโยนเสี่ยงทายข้างในค่ะ
ความสุขอ่ะเด้อ
หนึ่งเหรียญ ไม่แม่นเลย
อ่ะ เลื่อนตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งนะไม่เอาละอ่ะร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยมา
อันนี้อันนี้มันเข้ายากมากเลย โอ้ย
โอ้ยเนาะอันนี้ต้องเข้าให้ได้
โอ้ย
โอ้
อันสุดท้ายคืออะไร
ความรัก
จะเข้าอันสุดท้ายเลย
มีแต่เกือบรวยอ่ะ
จะเข้าลุ้นนะน้ำรวยอ่ะ
เอ๊ะรวยแล้ว
หวยเฮ้ย
อืม
คราวนี้เราจะลงไปข้างล่างกันค่ะ คุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่าเมื่อสักครู่นี้มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ด้านบนที่เราเห็นนะคะ พอเราลงไปด้านล่างเราจะเห็นฐานของพระพุทธรูปองค์นี้ค่ะ
รวย
อันนี้คืออะไร จดหมายขอพร เราไปดูซิ จดหมายขอพร คืออะไรเป็นเหมือน อ๋อ แล้วก็มาเขียนคำขอพรที่ตรงนี้ได้ มีเยอะมากเลย นี่ประดับเป็นต้นสวยงาม
โอ้โหแทนแทนแทนที่เป็นใบไม้เป็นกระดาษ
อ่า สวยไหมล่ะ
หลังจากไหว้พระขอพรเสร็จแล้ว เราก็ขึ้นไปด้านบนกันค่ะ ข้างบนเนี่ยจะเห็นวิวเจดีย์สีทองนะคะ ด้านขวาเห็นไหมเอ่ย สวยงามมาก แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสวนดอกไม้ มีน้ำตกด้วยเย็นชื่นใจมากๆ ถ้าเกิดว่าเราไปยืนใกล้ๆกับน้ำตกนะ โอ้โห ไม่ว่าแดดจะแรงแค่ไหนยังไงก็เย็นแน่นอนค่ะ สวนดอกไม้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมกันค่ะ วิวสวยมากๆเลย อ๋อ มีคาเฟ่ด้วย เดี๋ยวไปดูจุดชมวิวก่อน ตรงนี้เป็นมุมสงบสำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ แล้วก็มีชั้นล่างด้วย ชั้นล่างก็เป็นมุมสงบเหมือนกัน เราสามารถเดินลงไปได้ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนี้ค่ะ อ่า ตรงนี้เราจะตรงไปที่เสียงน้ำตกที่อยู่ข้างๆนะคะ จะเดินลงไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าตรงไปก็จะยังเป็นป่าไม้ที่สวยงาม แล้วก็ด้านล่างด้านบนเนี่ย ก็จะเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าวันธรรมดาหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็คนมาเยอะๆนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย มีที่นั่งเพียงพอแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกันค่ะ
ว้าว ขอโทษ
ถ้าใครมาเที่ยวสกลนครห้ามพลาดวัดถ้ำผาแด่นเป็นอันขาดค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ